สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายนะครับ วันนี้เรานะฮะกลางวันนี้มาอัปเดตหนุมานรวยพันล้านพระปิดตาหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้ครับมีแบ่งปันพี่ชายนะครับ รับรองว่า อี พี แรก อี พี อัปเดต อี พี นี้ ถือว่าทีเด็ดกันเลยทีเดียวครับ มีรายการเด่นๆ โดนๆนะครับนะตั้งแต่หน้าทองคำนะครับ บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะฮะหน้าทองคำนะฮะเหลืออยู่หนึ่งองค์นะและองค์สุดท้ายเลยนะพี่นะห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ กับพระปิดตาหน้าทองคำพี่ชายนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับนะสำหรับรายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งมาเป็นรายการพิเศษสัมมนาคุณนะฮะ รายการนี้นะฮะนี่ นี่ครับนะเป็น เหรียญสวยๆครับไม่ใช่รอยถลอกนะครับ เป็นเนื้อวันนะผิวแต่ละผิวนะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับตอกเก้ารอบอุดมวลสารเหล็กน้ำพีนะครับนี่อุดมวลสารเหล็กน้ำพีนะ นี่ฮะเลข code number องค์นี้ครับหมายเลขสามสิบสี่ฮะ นี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันให้พี่นะครับนะห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะพิเศษให้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อมาองค์ที่สองฮะ นี่ฮะ องค์ที่สองเลข code number หมายเลขสิบครับ นี่ฮะปกติเปิดอยู่เจ็ดร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยนะพี่นะพิเศษให้นะ เท่ากับพี่อีกคนนึงฮะนี่ รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลขสิบนะฮะ รายการนี้ก็แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทครับพี่ชายนะครับห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สาม รายการที่สามรายการนี้จะพิเศษหน่อยนะครับรายการนี้จะเป็นเนื้อนวะนะพี่นะ ตอกเก้าเราอุดมวลสารเหล็กน้ำพีฝังพลอยครับนะจะสร้างสามสิบเก้าองค์ในโลกครับ รายการนี้เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะขอราคาเดิมพี่ชายองค์นี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาท องค์นี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมานี่ครับนะเป็นรายการที่สี่ครับพี่ชายนี่ฮะโอ้โห รายการที่สี่นะครับบอกเลยอีกหนึ่งรายการห้ามพลาดนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหุ้มทองคำแท้สะดือพลอยแดงหนุมานฝังใจเพชรนะฮะ นี่ฮะ องค์นี้นะครับเลข code number หมายเลขสิบแปดนะครับนะน้องลืมแจ้งนะครับของเราเป็นรายการนำฤกษ์ ทุกองค์นะครับ รายการนี้ครับหุ้มทองคำแท้นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรายการที่สี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับต่อมารายการที่ห้าครับนี่ฮะ รายการที่ห้านี่ครับองค์นี้จะเป็นองค์ท็อปหน่อยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดำนีหุ้มทองคำแท้สะดือเพชรหนุมานใจครับนี่ รายการนี้เนื้อจินดามณีเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแม่ทัพครับเลขหนึ่ง รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรายการนี้จินดามณีหุ้มทองคำแท้นะฮะเลข code number หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลขหนึ่งนะพี่นะ นะฮะโอ้โห ต่อมาครับรายการต่อไปครับจะพลาดไม่ได้เลยกับองค์นี้รายการนี้รายการที่หกหน้ากากทองคำแท้ครับ รายการนี้เป็นเนื้อมหาวานองค์ครูสายลุกหน้ากากทองคำแท้นะครับ และก็ปิดทองหน้าหลังนะครับ นี่ครับ รายการนี้หน้ากากทองคำแท้นะครับนะหน้ากากทองคำแท้นะครับแค่หน้ากากอันเดียวพี่นะครับหนาๆนุ่นๆนี้ก็เอาไปขายได้แล้วนะครับนะพูดเล่นๆนะครับนะก็คือเอาหน้ากากเนี่ยไปขายก็น่าจะเกือบ สองพัน แล้วพี่ชายรายการนี้นะครับรายการท็อปบนสุดนะครับองค์นี้เลข code number นะครับหมายเลขสามสิบสององค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิมฮะ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับรายการนี้ฮะ เอาอย่างนี้ผมพิเศษให้แล้วกัน เฉพาะ อี พี นี้นะผมให้ สองพัน ผมจบให้ครับ สองพัน จบให้เลยครับพี่ชายนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดอีกหนึ่งรายการท็อปพรีเมียมเนื้อตะกั่วนะครับ รายการนี้ก็พลาดไม่ได้เลยพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วมือทองคำนะฮะ มือทองคำแท้หนุมานด้านหลังทองฮะ เลข code number หมายเลขสามสิบสามเลขเบิ้ลครับรายการนี้มือทองคำครับมือทองคำองค์นี้ผมนะแบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทผมจบให้ครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่แปดก็มือทองคำเหมือนกันพี่ชายนะครับเลข code number หมายเลขยี่สิบห้ารายการนี้ก็มือทองคำนะฮะรายการนี้ก็แบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกันครับพี่ชายนะรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่เก้าครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเหมือนกันนะครับแต่รายการนี้เป็นตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาคเลข code number หมายเลขห้าครับรายการนี้แบ่งปันที่พี่พิเศษอยู่ที่ อ่าองค์นี้แบ่งปันพิเศษได้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับแบ่งปันพิเศษได้อยู่ที่หกร้อยบาทขาดตัวเลยฮะรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับมาเป็นฝังนะฮะนี่ฮะฝัง เดี๋ยวผมดูรายการให้นะครับนะรายการที่สิบ รายการนี้เป็นอ่าตะกั่วตะกรุดทองคำอ๋อรายการนี้ตะกรุดทองคำแท้ครับ รายการนี้ก็ตะกรุดทองคำเหมือนกันพี่ชายนะครับนะ รายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับนะที่หกร้อยบาทแล้วกัน เนี่ยไอ้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยครับพี่นะหกร้อยบาทเป็นสามกษัตริย์นะรายการนี้ขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ชายนะครับ รายการที่สิบนะครับเจ็ดร้อยบาทเลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับรวมกันได้เก้านะครับ รายการที่สิบนะครับนะตะกรุดทองคำ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับนี่รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เลี่ยมมาจากวัดเลยพี่ชาย นะครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะครับนี่ฮะเนื้อก้นคกรวมพุทธคุณเลี่ยมกรอบนะครับ นี่ฮะของน้องนำเลิกทุกองค์นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามตัวเดียวหลักเดียวฮะ นี่ฮะรายการนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองและสิบสามครับโอ้โหพี่นะฮะสิบสอง สิบสามยังสวยครับ นะครับรายการที่สิบสอง สิบสามนี้จะเป็นรายการ นี่ฮะ เนื้อสายลุงพญาเสือหลังปิดทองคำแท้นะครับหน้ากากเอ้ยหน้ากากปิดทองคำแท้ครับฝังเพชรตะกรุดเงินล้อมแปดดอกครับนะปิดทองด้านหลังอีกหน่อยนี่ โอ้โห ยังสุดครับรายการนี้ยังสุดครับรายการที่อ่าอ่าสิบสองกับสิบสามครับนะ สิบสองเนี่ยจะเลข code number หมายเลขหกนะครับสิบสองเลข code number หมายเลขหก อ่าส่วนรายการที่สิบสามเลข code number หมายเลขสามสิบนะฮะ นี่ฮะมีสองรายการพี่ชายนะครับรายการที่สิบสอง สิบสามนะครับ ปิดหน้าทองคำแท้ครับนะ อ่า รายการเลขหกเนี่ยผมขอแล้วกันเลขหกผมขอเก้าร้อยนะครับส่วนสามสิบเนี่ยผมขอที่ เจ็ดร้อยอ่าเอางี้เอางี้เอางี้เลยผมอันนี้นะเอาตเอาประมาณนี้เลยนะครับเอาต่างร้อยเดียวพอพี่เอาแปดร้อยกับเจ็ดร้อยเลือกได้เลยครับแปดร้อยกับเจ็ดร้อยผมพิเศษให้ครับเนี่ยฮะโอ้โห นะครับต่อมารายการถัดไปครับนะปิดหน้าปิดทองคำแท้เหมือนกันพี่ชายนะครับมาเป็นรายการที่สิบห้ากับสิบหก นะครับ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ อ๋อเมื่อกี้สิบสองกับสิบสามนะพี่โทษทีครับ เมื่อกี้สิบสองกับสิบสามนะครับต่อมารายการที่สิบสี่ สิบห้า นี่ครับสิบสี่ สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อก้นคกรวมมวลสารหน้ากากปิดทองคำแท้นะฮะฝังพลอยด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับเลือกเลยพี่ชายนะฮะองค์นี้นะครับหน้ากากปิดทองคำแท้ครับรายการนี้ก็แบ่งปันใครชอบแบบนี้ ผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับลองเลือกดู นะฮะสำหรับชุดนี้ลองเลือกดูนะครับองค์ละเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันครับ องค์ละเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายนี่ฮะ นะครับนะสวยๆเลย นะฮะ รายการที่สิบสี่เลข code number หมายเลขสองนะครับสิบสี่เลข code number หมายเลขสอง สิบห้าเลข code number หมายเลขยี่สิบห้าครับนะองค์ละเจ็ดร้อยบาท นะฮะเลือกได้เลยพี่องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบหก นี่ฮะ สิบหกรายการนี้เลข code number หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีหน้ากากมหาชนวนตะกรุดทองทิพย์แปดดอกฝังพลอยแดงด้านหลังครับรายการนี้แบ่งปันเบาพี่นะครับแบ่งปันรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายพิเศษให้ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะฮะรายการที่สิบเจ็ดเลข code number หมายเลขสิบแปดรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากนวะนะครับตะกรุดเงินเก้าดอกพี่ชายรายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับนะองค์นี้ผมขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาท พิเศษให้นะครับรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับเลข code number หมายเลขสามศูนย์รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดลงยาพิเศษหน้ากากฮะ รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทผมพิเศษให้แล้วนะสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเก้าเนี่ยฮะ รายการที่สิบเก้าใช่ไหมพี่นะนี่รายการที่สิบเก้ามาเป็นหน้ากากเงินกันบ้าง รายการนี้เลข code number หมายเลขสี่สิบแปดนะครับรายการที่สิบเก้าเป็นเนื้อมหาว่านร้อยแปดนะครับนะสะดือพลอยเขียวรายการนี้หน้ากากเงินแท้นะครับอยู่ที่องค์ละสี่ร้อยบาทนะฮะหน้ากากเงาเงางามๆพี่ชายนะครับรายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้ฮะรายการนี้ก็เป็นเลข code number หมายเลขหนึ่งเลขแม่ทัพครับ เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะสะดือนะฮะพลอยฟ้าครับหน้ากากเงินแท้เลข code number ไม่เลขแม่ทัพนะผมขออีกห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับเลขธรรมดาก็มีนะเลขธรรมดาผมมีองค์หนึ่งนะสี่ร้อยบาทถ้าเอาแจ้งมาได้นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามานีฮะน่าจะเหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะครับเลข code number เลขเจ็ดสิบเจ็ดเลขเบิ้ลด้วยนะครับนะองค์นี้เหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะจินดามานีผมขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายหน้ากากเงินพลอยแดงฮะ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาเป็นรายการตัดชิดฝังมวลสารกันบ้างนะครับนี่ฮะตัดชิดฝังมวลสารนะครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดนะครับอุดมวลสารฝังพลอย นี่ฮะ ตัดชิดอุดมวลสารฝังพลอยนะครับ นี่ฮะก็จะมีสองเลขนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับจะเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งองค์นี้ก็จะแบ่งปันที่พี่นะครับอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับส่วนรายการนี้นะครับ รายการนี้เลข code number หมายเลขสิบแปดรายการที่ยี่สิบสามองค์นี้น้องขอแบ่งปันที่พี่อยู่ที่สามร้อยบาท นะครับต่างกันหนึ่งร้อยพี่นะเลขแม่ทัพพี่ชายนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับนะกับยี่สิบห้านะครับยี่สิบสี่กับยี่สิบห้านี่ฮะ นะสวยๆเลยยี่สิบสี่กับยี่สิบห้ากันรายการนี้จะเป็นเนื้อตัดชิดมหาชนวนอุดมวลสารนะครับ สองรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่อยู่ที่องค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับนะ นี่ฮะรายการยี่สิบสี่เลข code number ยี่สิบสี่รายการยี่สิบห้าเลข code number หมายเลขยี่สิบครับ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับนะสวยๆเลย นะครับใครจะเลี่ยมกันน้ำนะฮะ อ่าเพิ่มอีกแค่ห้าสิบบาทนะครับนะตัดชิดเนี่ย ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่ยี่สิบหกฮะ รายการยี่สิบหกนะฮะมาเป็นรายการโซนเรืองแสงกันบ้างนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำฝังทองไหลเรืองแสงครับเลข code number หมายเลขสิบสี่รายการนี้สามร้อยบาท สามร้อยบาทเท่านั้นพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมารายการยี่สิบเจ็ดก็เรืองแสงเหมือนกันพี่ชายรายการนี้เป็นเลข code number หมายเลขเก้า นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีฝังทองไหลครับ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทรายการยี่สิบเจ็ดนะครับส่วนใครอยากได้เลขธรรมดาผมน้องมีนะครับนะเอาแค่สามร้อยบาทมาเอาแค่สามร้อยบาทใครอยากได้เลขธรรมดาแจ้งได้แต่ถ้าเลขสวยผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะมีมีให้เลือกนะมีให้เลือกนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบ แปดฮะรายการที่ยี่สิบแปดนะครับมาเป็นรายการนี้พี่ชายตะกรุดทองคำนะฮะเลข code number หมายเลขสายสองรายการนี้เนื้อสายรุ้งตะกรุดทองคำปิดทองหน้าหลังเนี่ยฮะปิดทองหน้าหลังนี่ฮะ ตะกรุดทองคำนะพี่รายการนี้นะแบ่งปันที่พี่อยู่ที่ เก้าร้อยบาทนะฮะองค์นี้ขอเก้าร้อยบาทนะครับตะกรุดเอางี้ไปผมแบ่งให้นะครับผมขอที่แปดร้อย นะแปดร้อยจบให้ครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบ แปดนะฮะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าครับ นี่ฮะ รายการที่ยี่สิบเก้าครับสวยๆ ยี่สิบเก้ากับสามสิบนะครับนี่ฮะยี่สิบเก้ากับสามสิบรายการนี้สวยๆไปเลยนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece ตะกรุดทองทิพย์แปดดอกสะดือเพชรกำไลทองแข้งทองมือทองหลังปิดทองครับ นี่ฮะสวยๆเลย นี่ครับนะรายการนี้แบ่งปันให้พี่องค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่ชาย นะครับเลข code number เลขสิบสี่กับเลขสิบห้าครับนะรายการนี้ นะครับ รายการที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบนะพี่นะ นะยี่สิบเก้ากับสามสิบนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดนะฮะเลข code number หมายเลขยี่สิบสองรายการที่สามสิบเอ็ดรายการนี้เป็นองค์ขาวนะครับเป็นเนื้อ masterpiece ตะกรุดทองทิพย์แปดดอกสะดือเพชรกำไลทองแข้งทองมือทองหลังปิดทองนะองค์ละห้าร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายเลข code number หมายเลขยี่สิบสองครับ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สามสิบสอง สามสิบสองเลข code number หมายเลขสี่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อจ้านน้ำเงินหน้ากากมหาชนวนครับนะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาท รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับ นะครับต่อมานะครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากมหาชนวนนะครับ เลข code number นะครับหมายเลขเจ็ดนะครับนี่ฮะ โอ้โหเลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับ เนี่ยเนื้อว่านไพดำนะครับ นะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะฮะ จะจบคลิปอยู่แล้วครับน้อง <laughs> นี่ฮะ จะมาแจ้งราคาให้ทราบนะรุ่นนี้ราคาจองน่าจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ คุณพี่นะ น่าจะประมาณ เกือบสามหมื่นนะครับสองหมื่นกว่านะครับรุ่นนี้นะแต่ก็เปิดแบ่งปันที่พี่นะครับทั่วๆกันนะครับนะสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับสามร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะสองรายการนี้เป็นรายการเดียวกันเลยสองรายการเดียวกันเลยนะครับ รายการที่สามสี่กับสามห้านะครับ สามสี่อ้าวไม่ใช่นะครับรายการสามสี่เป็นเนื้อดำใบลานตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนะสามร้อย นะครับสามกษัตริย์เอาไปสามร้อยนะครับต่อมาน่าจะเป็นอ่าตะกรุดเงิน อ๋อสามกษัตริย์เหมือนกัน โทษทีพี่สามกษัตริย์เหมือนกันพี่ได้คนเบอร์มาเลขห้าสิบเจ็ดเนี่ย องค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายนะครับ รายการสามสี่สามห้านะสามสามสี่เลขคนเบอร์ยี่สิบหกสามห้าเลขคนเบอร์มันเลขสี่สิบเจ็ดครับ นี่ครับแล้วก็ต่อมาครับรายการสุดท้ายครับของ อี พี อัปเดต อี พี แรกนะครับเลขคนเบอร์มันเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับรายการสุดท้ายรายการที่สามสิบหกนะครับเป็นเนื้อเขียวก้านมะลิปิดทองคำแท้นะครับนี่ฮะ นี่ครับเนื้อเขียวก้านมะลิปิดทองคำแท้นะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์เลขเจ็ดเจ็ดเลขเบิ้ลนะครับสามร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายนะครับราคาราคาวัดนะราคาวัดเลยนะครับนะ นี่ฮะ วันนี้ก็มีมาสามสิบหกรายการที่จุจุใจกันเลยทีเดียวลองเลือกชมดูพี่ชายชอบใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ